สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวขายนะครับเป็นรถยนต์ Chevrolet AVEO ครับปี สองพันสิบเอ็ด ด้านหลังผมนั้นนะครับคันนี้เนี่ยล้อแม็กก็มีเสน่ห์แล้วนะครับนะสำหรับคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยอาจจะแปลกตานะว่าล้อแม็กคันนี้มันเป็นของอะไรว่าคุ้นๆนะฮะล้อแม็กคันนี้ก็คือล้อแม็กของ Chevrolet Sonic นั่นเองครับนะครับแล้วก็จับเอามาใส่นะครับเชฟ aveo ครับสวยนะแล้วก็เป็นล้อล้อแม็กตรงรุ่นด้วยแล้วก็แข็งด้วยแข็งแรงด้วยนะฮะไม่ใช่แข็งเดียวต้องบอกแข็งแรงนะครับอ่ะโอเคครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ารถยนต์คันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วว่าแก๊สเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับระบบเกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้นะครับภาษีไม่ขาดนะครับสีดำสวยงามเลยทีเดียวนะครับชุดแต่งรอบคันชุดแต่งเป็นตัว SS นะครับสปอร์ตนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ SS นะครับ นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยราคาขายนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเคยตกใจหมานี่นี่หมา มาไงวะ <laughs> โอ้โหตกใจหมดอ่าแล้วครับแล้วก็ปลายท่อนะครับเป็นครอบนะครับจากศูนย์นะครับคันนี้มี กันสาดด้วยนะฮะราคาขายที่ผมจะขายอยู่แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับขายเงินสดนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์และติดแบล็คลิสต์นะครับมันจะจัดได้อยู่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับดาวอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับสำหรับใครที่เครดิตดีนะครับดาวอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมเอาละครับแต่ก็ย้ำก่อนนะครับว่าขอขายสดก่อนแล้วกันนะครับคันนี้ นะครับแล้วก็รถเนี่ยสวยงามนะครับไฟลงไฟหน้าไฟตาไฟท้ายนี่สวยงามหมดนะครับสีสันรอบคันรถไม่เคยชนหนักนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะครับรถยังใหม่อยู่นะฮะแต่ว่าคันนี้นี่ได้ขายถูกเพราะว่ามันเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับแล้วก็เครื่องไม่ช้ำไม่โทรมนะไม่แค่แสนแปดกว่าๆนั่นเองนะครับเอาละครับเอ่ออยากจะชมกันแล้วใช่ไหมครับก่อนจะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับ เอ่อผมขอฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ไว้ก่อนนะครับเอ่อเผื่อว่าคันนี้ได้ขายไปแล้วนะครับก็ยังมีรถคันอื่นให้ติดตามในช่องBigChornรถบ้านนะครับแล้วที่สำคัญคือคันนี้ถ้าเกิดว่ามันได้ขายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ยังสามารถกดย้อนเข้ามาดูได้นะครับเอ่อเผื่อเอาไว้เปรียบเทียบนะครับรถที่เราจะซื้อในคันหน้าหรือว่าภายภาคหน้านั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมกำลังจะไปดูนะก็เปิดคลิปผมนะฮะเพื่อเป็น guideline นะครับในการดูรถหรือว่าซื้อรถรุ่นนั้นๆนะครับเอาละครับไปชมกันเลยครับผม มาเลยครับผมก็ สีสันเนี่ยสวยงามเลยนะฝากระโปรงเนี่ยมีนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ กันชนหน้านี่สวยงามเลยนะเป็นสีดำนะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับตำหนิเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะนี่หมานะครับหมาข่วนแมวข่วนนะครับมันซ่าจริงๆนะครับประตูประตูนี่สวยงามหมดเลยนะครับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับเป็น Chevrolet Sonic นะครับสวยเลยทีเดียวนะครับเอ่อสิบก้านนะครับชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลยนะครับตรงชุดแต่งเนี่ยก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวถังรถนะครับปลายท่อจากศูนย์นะครับเป็นเอ่อเลสนะครับแล้วก็มีหางด้วยนะครับผมนี่เอาไว้ให้มันลู่ลมนะครับตามหลักอากาศพลศาสตร์แน่เล่นคำซะด้วย นะฮะ ก็ต้องย้ำก่อนนะครับถ้าคันนี้คุณผู้ชมคนไหนไม่ทันนะครับสามารถกดย้อนเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเอ่อเอาไว้เปรียบเทียบนะครับรถที่คุณผู้ชมกำลังจะไปซื้อนะครับแต่อย่าเอาราคาผมเป็นตัวตั้งเลยนะครับเอ่อเอาราคาเอ่อลูกค้า เอ่อที่อยากได้ด้วยแล้วก็เอาพ่อค้าที่เขาขายแล้วเขาไปได้ด้วยนะครับเพราะบางทีทุกคนเนี่ยเวลาซื้อรถมาเนี่ยผมเชื่อเลยครับต้องมีเก็บงานบ้างนะครับนะฮะมันต้องอยู่ที่ต้นทุนของแต่ละคนนะครับสำหรับผมผมอยากขายแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและที่สำคัญคือทะเบียนสวยด้วยครับคุณผู้ชม หญิงฮูกสามหนึ่งสองสามเป็นไง หูเลขสวยมากนะครับเป็นเลขของการเริ่มต้นใหม่นะฮะแล้วก็เป็นเลขเอ่อที่ดีนะครับในการเอ่อ ดำรงชีวิตนะครับไม่รู้ถูกหรือเปล่านะมั่ว <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันเลยนะคุณผู้ชมครับไปครับ มาเลยครับอ่าสำหรับภายในนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับด้านข้างแผงประตูเนี่ยจะออกเป็นสีเทาๆนะครับนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นทูโทนนะฮะเทา เทาอ่อนนะครับบวกเทาเขียว เอ๊ยยังไงวะนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยคู่หน้านะครับต้องบอกก่อนนะว่าเป็นรถที่ใช้งานนะครับก็จะมีรอยเหี่ยวรอยย่นบ้างครับตรงนี้เปลี่ยนหนังก็ไม่แพงนะครับอยู่ประมาณชิ้นละประมาณสามสี่ร้อยนะครับ ครับตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับตามสภาพนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่มีพักแขนนะครับแต่ว่าตัวพักแขนนี่จะเด้งแต่ว่าเอาไว้พักแขนได้นะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วด้านหลังตรงนี้ นะครับส่วนที่วางแก้วด้านหน้าเนี่ยยังมีนะครับตรงนี้ผมแถมกล้องไปด้วยเลยนะ นี่กล้องหน้ารถนะครับใช้งานได้หมดนะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ก็แถมให้หมดเลยคันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับวิทยุนะฮะเป็นวิทยุของ Chevrolet Captiva นะครับตรงรุ่นเลยนะครับสามารถถอดมาใส่ได้เลยถ้าคุณผู้ชม หาเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยราคาไม่ถูกนะครับ สองพัน เริ่มต้นนะครับผมตัวนี้สามารถบลูทูธได้แล้วก็มีไมโครโฟนในตัวเลยนะครับนี่รูไมโครโฟนตรงนี้นะครับซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยวิทยุหรือว่าที่เราไปติดเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็จะไม่มีนะครับต้องอาจจะเปิดโฟนหรือว่ามีไมโครโฟนเหน็บแยกนะครับนี่ก็คือคันนี้นะครับมี tweeter หนึ่งคู่นะครับเสียงแจ็คนะฮะแล้วก็มี sub box นะครับใต้นี้ sub box ผมบอกเลยเสียงดีมากนะฮะคุณผู้ชมเสียงดีมากเลยนะครับ ใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ก็จะมี book service อยู่นี้คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะไมล์นะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะฮะเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งแสนนะฮะ แปดหมื่นกว่าๆเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยด้วยนะครับไหนๆก็นะครับ เอาละแอร์เออร์เย็นเจี๊ยบนะครับผม อ่าเห็นไหม ไม่มีไฟโชว์เลยนะนี่ผมเปิดประตูค้างไว้นะครับมันก็เลยร้องนะฮะแล้วก็นาฬิกาต่างๆติดครบหมดเลยนี่คือกล้องนะครับ บันทึกหมดนะครับเมมเมมไม่ชักออกนะครับปกติเมมเนี่ยมันมันร้อยกว่าบาทนะผมก็จะชักออก <laughs> แหมแถมไปเลยนะครับนะครับ อ่ะโอเคนะตรงนี้มีที่ใส่ของนิดนึงนะครับแล้วก็ข้างประตูนั้นก็จะมีที่ใส่ซองเอกสารหรือแฟ้มหรือใส่อะไรก็ได้นะครับพรมเนี่ยเป็นพรมกระดุมนะครับรถภายในสะอาดสวยงามเลยนะครับเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับแต่ว่าสวิตช์แก๊สไม่ได้ออกนะผมไม่ได้ออกเพราะเดี๋ยวมันจะโบ๋เนาะแต่ว่าติดไว้ก็ไม่น่าเกลียดครับเออออกแค่ถังแล้วก็ชุดชุดหม้อต้มออกไปนะครับแต่อื่นดูดีนะฮะตัวนี้วิทยุก็อยากจะเล่นโชว์นะแต่ว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะมันก็เลยจะบลูทูธไม่ได้นั่นเองนะก็อาจจะติด เรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับก็เลยไม่ไม่นี่นะนี่บลูทูธซีดีได้หมดเลยนะครับอ่ะโอเคนะสำหรับภายในด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับส่วนกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานเลยนะครับคุณผู้ชมจะมีรอยฟิล์มตรงนี้หน่อยนึงนะครับนี่ บานคนขับนะครับ central lock ใช้ได้หมดกุญแจเนี่ยกุญแจเนี่ยเป็นรีโมท central lock นะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมอ่ะ โอเคนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในด้านหลังนะครับ เปิดออกมานะครับภายในด้านหลังนี้ต้องบอกว่าว้าวเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยภายในยังกับป้ายแดงนะครับเพราะว่ามันไม่มีคนนั่งเลยนะฮะ ป้ายแดงจะชัดเลยนะครับนี่รถเมื่อวานเมื่อวานเอาไปขับเที่ยวมานะครับ นะครับก็เลย มีของอยู่บ้างนะครับนะฮะแต่ว่าทำความสะอาดภายในเรียบร้อยครับกว้างขวางสะอาดนะครับเบาะก็สีเดียวกันหมดนะครับผมนะฮะตัว เอ่อเข้ามานั่งด้านหลังเนี่ยก็จะรู้สึกค่อนข้างแคบนึงเพราะว่าผมดันเบาะมาเยอะเนาะจริงๆแล้วถ้าคนตัวไม่ใหญ่มากหรือเป็นน้องๆนักศึกษาที่อาจจะจะเอาไปหัดขับหรือเอาไปเรียนหนังสือนะครับรถแบบนี้เหมาะมากนะครับแล้วก็มันค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะด้วยความที่เป็นเชฟโรเลตนะฮะเอ่อทำให้มันเนี่ยเอ่อไม่ค่อยเห็นนะครับข่าวเชฟโรเลตเกิดอุบัติเหตุหนักหนักนะครับนะก็สามารถมัน safety เราได้นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับหลายคนก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์ยังเกือบแสนเลยนะครับได้เชฟโรเลตไปแล้วก็ภาษีไม่ขาดด้วยนะภาษีคันนี้หกเจ็ดมกราคมนะครับผมอ่ะโอเคตรงนี้น่าจะใช้ไม่ได้แหละนะครับตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนนะสามารถซื้อใหม่ได้นะครับตัวนี้มันไม่แพงเนาะไม่ถึงพันบาทนะครับตัวชุดนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ห้องเครื่องกันนะยังไม่ได้เห็นเลยไปครับคุณผู้ชมครับเปิดฝาห้องเครื่องออกมานะครับเราจะเจอกับฝาครอบวาล์วนะครับสีชาหรือสีทองไม่รู้นะฮะจะเริ่มสีแล้วแต่รถคันนี้เดิมสนิทเลยนะครับผม ไล่ตั้งแต่คานหน้านะฮะ ไปช้าๆนะครับถ้าเร็วไปก็กด stop นะครับแล้วก็ขยายภาพซูมดูเอานะครับรถไม่เคยชนหนักครับสีสันสวยงามแบบนี้นะครับกับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเก็บไว้ซื้อแกงได้เลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่มีบุตรหลานนะครับที่ขับเอ่อมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับ ผมคิดว่าซื้อรถยนต์ไปเนี่ยมันคุ้มนะครับเพราะว่ารถยนต์คันหนึ่งเนี่ยไม่ถึงแสนนะครับมันมีค่ามากกว่าชีวิตลูกลูกบุตรหรือบุตรหลานของเรานะครับเวลาเขาขับมอเตอร์ไซค์ยิ่งต่างจังหวัดด้วยนะรถใหญ่เนี่ยวิ่งโคตรเร็วเลยครับคุณผู้ชมต้องบอกกันอย่างนี้นะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยคนขับรถนะครับก็ก็ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะยังจะมีจิตสำนึกเยอะนะครับแถวนี้แต่ไม่ได้ว่าใครนะต้อง <laughs> เดี๋ยวดราม่ากันอีกบอกช่องไอ้ BigChorn นี้ไปว่าไปเหน็บเขานะครับก็ต้องบอกกันมันเป็นเรื่องจริงนะครับเดี๋ยวนี้ผมเจอเยอะแต่ว่าเราก็ต้องเอาความเอ่อเอ่อความใจเย็นเข้าเข้าเข้าสู้นะครับนะเราก็ไม่อยากจะแลกจะวัดกับใครหรอกนะครับผมแต่ถ้ามาก่อนนะคนเดียวใส่เดียวแน่นอน เอาละครับต่อมานะฮะจะเป็นด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็รถเดิมสนิทเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าโอเคเนาะด้านท้ายนี่โล่งกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแม้จะเคยติดแก๊สนะครับแต่เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับสภาพดีมากเลยครับ โอ้โหไม่เคยชนหนักนะครับลอนฝากระโปรงลอนในลอนนอกนี่สวยหมดนะฮะ โอ้โห นี่นะฮะยางอะไหล่ โอ้โหไม่เคยลงพื้นเลยครับคุณผู้ชมนะฮะเส้นเส้นแดงเถือกเลย แดงเถือก <laughs> เอาละครับนี่ก็เป็นรูที่อุดมานะครับตามจริงแล้วนะครับเอ่อมันสามารถทำได้นะหลายๆคนผมเคยเห็นนะบางเพื่อนๆพ่อค้าเล่าให้ฟังว่าบางทีรถเคยติดแก๊สนะครับแต่ว่าไปอุดเสมือนเลยนะครับทำได้นะสามารถพ่นสีได้นะครับ นะแต่ว่าเรารายงานตรงๆนะครับBigChornบอกตรงนะครับก็แก๊สเคยแก๊สไม่แก๊สก็บอกไม่แก๊สนะครับนะโอเคนะนี่ก็พื้นยางอะไหล่นะครับไม่มีสนิมนะครับนะ โอเคนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ Chevrolet Aveo คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Chevrolet Aveo คันนี้นะครับรถราคาไม่แพงนะครับแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้เอารถไปใช้นะครับราคาไม่แพงจริงๆฮะ ราคานี้เนี่ยเจ็ดหมื่นห้าพันเนี่ยถ้าไปเทียบกับรถตลาดนะอาจจะได้จะได้เจ้าตลาดนะครับพวกโตโยต้าฮอนด้าครับจะเป็นแต่จะเป็นรถอะไรล่ะนะครับสามห่วงมั่งนะฮะ ท้ายโด่งมั่งนะฮะแต่สำหรับที่ผม service ให้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเร็วๆนี้ไม่ต้อง service แน่นอนครับเราสามารถใช้งานได้ได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นอะไรหลังจากนี้เนี่ยบริการหลังการขายผมก็มีนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับปรึกษาเรื่องอะไรได้นะครับไปเช็ครุ่นมาราคาเท่านี้เดี๋ยวผมเช็คให้ว่าเท่านี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะแล้วก็มีบริการสั่งอะไรรับจัดหาอะไรเชฟโรเลตด้วยครับใครหาอะไรตรงไหนไม่ได้ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับผมเอาละครับดูรถได้ที่ บิ๊กซีออฟใหญ่นะครับผมโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับจากไฟแนนซ์เนี่ยก็ติดแบ็คลิสต์นะครับดาวประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็เครดิตดีดาวประมาณ หมื่นห้าพัน นะประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็ผ่อนสบายๆเลยนะครับเอ่อ สองพัน หรืออาจจะพันไปๆก็ได้นะครับตรงนี้นะครับก็มีบริการส่งด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็อยากฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมนะครับและที่สำคัญคันนี้มี sub box ด้วยนะไม่เหงาแล้วก็วิทยุก็เป็นบลูทูธนะครับของ Captiva ชุดแต่งรอบคันสีดำสวยงามครับตรงนี้ก็ฝากพิจารณาครับคุณผู้ชมจะซื้อไม่ซื้ออยู่ที่ผมจะตัดสินใจนะครับแล้วก็ใครมีเงินน้อยหรือมีเงินมากฝากเก็บเงินก่อนหรือถ้าใครมีเงินน้อยนะรู้อยู่ว่าช่อง BigChorn เนี่ยมีรถราคาไม่แพงมาเรื่อยครับสามสี่หมื่นบางทียังมีเลยเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับจะมี Isuzu เค บี นะครับเครื่องดีเซลฝาทองแต่ว่าเป็นเครื่องแปดสิบห้านะ จะมารีวิวนะครับราคาไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับใครหารถคลาสสิกนะครับเรโทรนะฮะอยู่เนี่ยรับรองได้เลยครับไม่ผิดหวังนะครับราคาไม่เกิน ห้าหมื่น แต่ว่าเครื่องฝาทองก็ สองสามหมื่น นะคุณผู้ชมเอาละครับโอเคครับวันนี้BigChornรถบ้านก็ต้องลาไปเลยครับอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามBigChornเสมอมานะครับผมวันนี้สวัสดีครับ